อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องทานขนมหวานๆเย็นๆให้ชื่นใจ เต้าฮวยฟรุตสลัดเนื้อนุ่มเด้งหวานหอมฟินๆเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะเทเจลาตินลงไปในน้ำสะอาดทิ้งไว้ 15-30 นาทีให้อิ่มตัวค่ะ จากนั้นเทนมสดตามด้วยนมข้นจืดและผงวุ้นนะคะ เทลงไปได้เลยค่ะ คนๆให้เข้ากันนำขึ้นตั้งไฟ ตอนแรกเราจะเปิดไฟอ่อนค่อนไปกลางค่ะ มันคนตลอดเวลาก้นหม้อจะได้ไม่ไหม้นะคะ สักพักเราก็จะเร่งไฟให้แรงขึ้นเพื่อให้น้ำเดือด ผงวุ้นจะได้ละลายจนหมดค่ะ วิธีเช็คคือตักขึ้นมาดู ถ้าผงวุ้นยังไม่ละลายก็จะมีเม็ดเล็กๆติดอยู่ที่ช้อน แต่ถ้าไม่มีติดขึ้นมาก็แสดงว่าละลายจนหมดแล้วนั่นเองค่ะ จากนั้นก็ลดไฟลงมาให้เป็นไฟอ่อน เติมนมข้นหวานลงไปให้ได้ความหวานตามชอบ พักไว้ให้พออุ่นๆ หรือจะนำหม้อไปแช่ในกะละมังแบบนี้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ ใส่ลงไปประมาณครึ่งถ้วย พักไว้จนกว่าจะเซ็ตตัว เราก็จะใส่ฟรุตสลัดลงไป หรือใครชอบผลไม้สดก็ใส่ได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำนมสดนมข้นจืดและนมข้นหวานนำมาใส่หม้อ จากนั้นนำไปต้มค่ะ พอเย็นตัวลงแล้วก็นำมาราดลงไปในเต้าฮวยของเราได้เลยค่ะ ปิดฝาให้เรียบร้อย จากนั้นนำเข้าตู้เย็น รับรองว่าทานแล้วชื่นใจดับกระหายคลายร้อน เนื้อเต้าฮวยนุ่มเด้งหวานละมุน เพื่อนๆจะนำไปทำทานในครอบครัวหรือนำไปทำขายสูตรนี้อร่อยจริงแนะนำเลยค่ะ